เปิดทีละกล่องห้ากล่องรู้สึกว่าทีละกล่องของของดีนะทีละกล่องของดีนะห้ากล่องสองเอ้ยเฮ้ย
A jolt and then you'll die.
หนึ่งร้อยกล่อง ไปจัดไปก่อนดิสักผลงานเพลง เอาทีละกี่กล่องดีอะเพื่อน อืม จัดไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตแบบหาทำเลที่มันเหมาะได้ปะ มีมีใครแบบเจอวิธีแปลกๆในการเปิดบอกได้นะอันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดที่ผมบอทประจำนะเดี๋ยวผมผมว่าผมต้องมีดวงที่นี่ว่ะเพราะว่ามันทำงานทำเงินให้ผมหลายหลายหลายตังค์แล้ว อ่าผมต้องไปที่นี่นะ ผมขออนุญาตไปเปิดที่ที่ผมบอทบ่อยๆนะ สิบกล่องสิบกล่อง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโดนัทสยามนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับติดตามนะครับขอบคุณมากๆครับผมนี่อันนี้ผมบอทตรงนี้ประจำใช่ปะ มา เราเปิดตรงนี้แหละเราเปิดตรงนี้แหละบัฟก่อน <laughs> บัฟก่อนเดี๋ยวตายครับผมมา จัดไปห้ากล่องตามที่น้องภูมิบอกก่อนนะ ปุ๊บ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 โอ้โห เงียบกิ๊บ <laughs> เงียบกิ๊บห้ากล่องแรกนะเงียบกิ๊บ พี่สัตว์เลยมา ยา จี เอ็ม โอ้โหเร็วหนึ่งด้วยเพื่อน สิบกล่องสิบกล่องนะ ไม่มันไปเร็วจังวะ ผมรู้สึกเหมือนมันไปเร็วอะไปแล้วสิบกล่องไม่ได้อะไรเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมรู้สึกเหมือนแบบเปิดทีละกล่องดีกว่าไหมเพราะว่าเห็นแบบเวลาเหมือนกิจกรรมเหมือนกันนะทีละกล่องนะตรงตรงนี้แบบสักกี่กล่องเดียวที่ต้นกำเนิดของเรานะเวลาเราเกิดเราเกิดตรงไหนเกิดตรงนี้ปะ อ่าเกิดตรงนี้เกิดตรงนี้ คนเยอะไปอ่ะ อ่ะทีละกล่อง เออทีละกล่องเจ็บน้อยเหรอหนึ่ง สอง สามโอ้โห เฮ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อนอันนี้อะไรกี่กล่องแล้วเนี่ยทำไมไปเร็วจังวะ เฮ้ยห้ากล่องไม่ได้เลยเลย นี่ยี่สิบกล่องแล้วเนี่ยเอ้ยสิบห้ากล่องแล้วเพื่อนสิบห้ากล่องแล้ว เอาไงอะ ในดันกิวครับได้ได้ในดันกิวในดันกิวเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ลงกิวอีกแล้วไม่ลงกิวอีกแล้วในดันกิวในดันกิวเพื่อนบอกในดันกิวว่าผมน้องภูมิบอก เดี๋ยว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 ตื่นเต้น ไปสิบห้ากล่องแล้วไม่ได้อะไรเลยครับผม จะจะจนไปเนี่ย โอเค ทีละกล่องใช่ไหมเฮ้ยทีละกล่องเหมือนจะเกลือเลยอะหรือว่าเกลือเหมือนกัน ไอ้เหี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเอาไงดีวะเนี่ย เดี๋ยว กล่องนี้ไม่เห็นมีขายเลยครับมีครับมีคุณวิธิพันธ์ลองลองดูนะขอสิบกล่องทีเดียวครับอืมคุณเบสสิบกล่องเลยเหรอ น่าจะเจ็บหนักอ่ะสิบกล่องผมมีแค่ร้อยกล่องเองนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเพื่อนใจเย็นมันต้องมาสักชิ้นเฮ้ยยี่สิบกล่องแล้วนะ ตรงนี้สิบกล่องก่อนนะ โอ้แต่ว่าเอ้ยนี่นี่คุณคุณคุณเบสขอมายี่สิบกล่องนะ โอ้โหซิดเลย ไป ยี่สิบกล่องครับผม โอ้โหเงียบกริบเลย ไอ้โอ้โหจะด่ายังไงดีวะเนี่ย โอ้ยยี่สิบกล่อง โอ้ยตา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 ย โอ้ยยี่สิบกล่องของผม <laughs> เดี๋ยวนะอันนี้คือผมนี่ขนาดแหวน Happy Birthday ผมยังไม่ได้เลยอะ หายแล้ว มันใช่ปะเนี่ย ตรงนี้ใช่ปะ เฮ้ย สูงเข้าไป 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 <laughs> สูงสูงเข้าไปอ่าตรงนี้ขอห้ากล่องนะขอห้ากล่องนะ เฮ้ย Happy Birthday มาทำไมวะเนี่ย โอ้ยชิบหาย มาเพื่อนๆบอกว่าให้เต้นกลางหุ่นทะเลทรายนะ แล้วกดไปห้ากล่องครับผม กดไปห้ากล่องชิวๆแบบว่าไม่อยากไปคิดอะไรมาก คือเรารู้อยู่แล้วว่าเกลือไงเพื่อน หืมเกลือจริงๆเฮ้ยมีสูตรอีกไหมมีสูตรอีกไหมขอสูตรขอสูตรขอสูตร ได้ดูหายากนะคุณฟัง <laughs> ไม่มีสูตรอีกไหมมีสูตรอีกไหม ผมว่าผมเกลือเยอะไปแล้วว่า ตาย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  โอ้โหตายแล้ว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 คุณอาทิตย์ไม่ work ว่ะ อ่า แล้วเราย้ายแนวไปทีละแนวนะเราย้ายแนวไปทีละแนวแนวละกล่องแล้วกันเนาะ มีสูตรครับมาจัดมาคุณนมเดี๋ยวผมขอสักสิบแนวแล้วกันสิบแนวสิบแนวนะแนวละแนวละกล่องนะ โอ้ยมันหลายสูตรจริงๆเลยบัฟแนวหนึ่งไปครับผมแนวหนึ่งไป แนวสอง โอ้โห ใส่โชว์มันดิเออใส่โชว์ไปดิใส่โชว์ไปดิ ใส่โชว์ไปดิ เฮ้ยเอ้ยสีอะไรสวยวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีสวยจริงๆแม่งเอ้ยชีวิตกี่วันวะเนี่ยเจ็ดวันด้วยโอ้โห โคตรยาวนานเฮ้ยแนวสองแล้วใช่ปะแนวสามปะ โอ้ยนอนนอนนอน <laughs> ไม่ใส่น้าเอาไปใส่น้ามาเลยครับผม L หนึ่ง L L หนึ่ง L สอง R หนึ่ง R สองขึ้นบน ขึ้นบนลงล่างซ้ายขวา ไอ้นี่มันสูตรเคาน์เตอร์วะเนี่ย <laughs> เอาดีๆเอาดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวแนวนี้ผมยังไม่เปิดแนวไม่เปิดขอขอแบบสิบแนวอื้อหือ เกลือครับผมเกลือ โอ้ยตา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 ยเอาไงวะเนี่ยเอาไงวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย perfect call ว่ะ ตบมือ perfect call ว่ะบวกสิบเอ็ดว่ะ ได้หรือเปล่า <laughs> ดูดูนี่ได้ราคาหรือเปล่าได้ราคาหรือเปล่าเออชิ้นแรกชิ้นแรกไม่มาทั้งทีว่ะ ชิ้นแรกมาทั้งทีว่ะ ดูดิดูดิ โอ้ย เย็ดเค มาแล้วกูไม่เอาเอาอย่างน้อยๆผมก็ไม่ขาดทุนเยอะอะ เอาไงล่ะเอาอะไรกันเอาอะไรอ่ะเมื่อกี้ใครบอกสูตรนี้ใครบอกสูตรนี้เดี๋ยวผมจะใช้สูตรนี้ต่อไป ยายแน่อ่าสูตรคุณอาทิตย์สูตรคุณอาทิตย์ครับผมสูตรคุณอาทิตย์ครับผมคนดูคนละสิบ เอฟ อืมมันหมดพอดีครับผม มาเฮ้ยสูตรนี้โอเคว่ะสูตรนี้โอเคว่ะไปอีกไปอีกเอาสูตรเดิมสูตรเดิม สูตรเดิม สูตรเดิมย้ำครับผมเราต้องย้ำโอ้ยชิบหายหากล่องไม่เจอ ย้ำย้ำย้ำไปเพื่อนย้ำไป ย้ำไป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  มันต้องมาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างน้อยผมก็ไม่ขาดทุนเยอะเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ epic boost ก็มาว่ะเพื่อน เชี่ยแม่งมันว่ะเพื่อน เฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะสูตรสูตรนี้มาว่ะ ไอ้ยา เก้าสิบ เอ็ม เหรอ เก้าสิบ เอ็ม ทำไมต้องดีใจวะเฮ้ยอย่างน้อยก็มันมันสมทบทุนได้ไง เก้าสิบ เอ็ม ก็ได้อยู่ โอ้เก้าสิบ เอ็ม จริงด้วย มีเดียมไม่แพงเท่าไหร่โอ้อดเลยอดเลยไม่เป็นไรถือถือว่าเราสมทบทุนนะสมทบทุน เดี๋ยวเอามาบวกบวกกันเดี๋ยวมันก็ครบเองแหละนี่นี่นี่เฮ้ยมันเปิดได้ของดีนะสูตรนี้เอาจริงเพื่อนๆทำตามกันได้นะ เฮ้ย มันมาว่ะสูตรคุณอาทิตย์มาว่ะ เฮ้ย มันมาว่ะเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกดกดแม่งแป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย <laughs> สิบแนวครับผมสิบแนวนะแนววอ <laughs> ไปกดแนววอด้วย เฮ้ยขออีกกล่องดิขออีกกล่องดิ บับหมดหมดสูตรนี้หมดหมดสูตรนี้ไปแล้วสูตรคุณอาทิตย์ไปแล้วหมดสูตรคุณอาทิตย์หมดแล้ว ไม่กล้ารู้ชีมันหยุดไม่ได้เดี๋ยวนะถ้าไม่มีสูตรนี้ผมผมจะเปิดแบบทีละกล่องต่อไปนะครับผม มาวะวงที่สองอันนี้วันเดียวนะนี่วันเดียวยังไม่เท่าไหร่วันเดียวเมื่อกี้ผมได้สามวันนะเพื่อน ผมได้สามวันว่ะ เออ ถอดชุดเปิดกดตุกบัฟแล้วเปิดครับได้ได้ได้น้องโอมนะครับผมกดตุกบัฟไปไปเมืองอื่นดีกว่าไหม ไปเมืองอ๋อร้อยแปดสิบไปน้องแปดสิบกดตุกบัฟก่อนนะทีทีละสูตรนะครับผมทีละสูตรกดตุกบัฟก่อนอ่ากดตุกบัฟแบ่งล่างด้วยด้วยกันอ่ะสองอ ตุกบัฟเลยอืมแม่งตุกบัฟเลยครับผมมามีอะไรใส่หมดครับผม มีอีกไหมมีอีกไหม หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วครับผมมาเปิดเปิด เปิดทีละกล่องห้ากล่องรู้สึกว่าทีละกล่องของของดีนะทีละกล่องของดีนะห้ากล่องสองเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้แพงหรือเปล่านะผมไม่รู้เพลงแพงหรือเปล่านะ ไม่รู้แพงหรือเปล่านะใครก็ได้ไปหาให้ผมทีไปหาให้ผมทีว่ากี่ M ครับผม กี่ M วะ กี่ M วะ กี่ M วะไอ้เหี้ยกี่ M วะ เอาแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยแพงจริงมะเนี่ยคุณธนูแพงจริงมะเนี่ยเอาดีๆเอ็กติมคอสิบเอ็ดไอ้เหี้ยเอาดีๆเอาดีๆแพงจริงเหรอ เฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเป็นพันเลยเหรอเฮ้ยอย่าอย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผมอย่าแกล้งผมเอาดีๆเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดคุณบัวโดนบอกไม่เด็ดเจ็ดครับผมไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้วกำไรแล้วโว้ย ไอ้เหี้ยพันกว่า M แล้วครับผม เมื่อสิบเอ็ดปกติเอ็กทีมคอเลเวลสิบก็แพงแล้วปะ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ของมันมาว่ะเปิดทีละกล่องมันคือสูตรไว้เพื่อน โอ้โหเจ็ดเจ็ดเจ็ด M โอ้ยกำไรครับผม กำไรครับผมมุกนี้กำไรแล้ว หนึ่ง เปิดทีละกล่องนี่แหละเด็ดสุดแล้วผมยี่สิบกล่องโคตรเกลือเลยเมื่อกี้อะลองแล้ว โอ้โหตอนนี้ผมผมไม่ซีเรียสแล้ว อือหือซีเรียสสักหน่อยก็ได้ <laughs> เออ เออ เออเอากล่องให้หมดไป ปุ๊บ เกลือครับผม <laughs> สูตรนี้ไม่ work สูตรนี้ไม่ work สามสิบกล่องครับผมเหลือสามสิบกล่องนะเหลือสามสิบกล่องห้ากล่องไปห้ากล่องของของช่างป๊อปครับผมห้ากล่อง หนึ่ง สอง สามที่ผมรอผมรอกดปุ่มเฮปุ่มเฮอยู่ สี่โอ้ยช่างป๊อปช่างป๊อปไม่มาว่ะเฮ้ยช่างป๊อปไม่มาว่ะเพื่อน ช่างป๊อปไม่มาว่ะ มาตีขนทองแล้วเปิดครับผม บะโอเคเปิดได้ ตีทีเปิดทีดีกว่าเอางี้ดีกว่าวัดกันเลยว่าอะไรไปก่อน ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะตีอีกตีอีกตีอีก ตีอีก ตีอีก เฮ้ยต้องซื้อคอเหรอชิบหายแล้วผมซื้อผิดเหรอ โอ้ผมซื้ออันนี้ไปแล้วว่า ลบกำไรจอแล้ว <laughs> เดี๋ยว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  <laughs> คนซ่อมบนขวาแล้วเปิดเดี๋ยวคนซ่อมนี่คืออะไรคอดิโอ้ยช้าไปแล้วซื้อคอโอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยน channel ต่อหนึ่ง เปลี่ยน channel ต่อหนึ่งหมายถึงว่าตีบวกทีนึงเปลี่ยนเฮ้ยเมื่อกี้ผมตีบวกติดแล้วตีบวกติดแล้วผมต้องผมต้องเปิดว่ะเพื่อน ผมต้องเปิด แล้วก็เปลี่ยน channel ไปด้วยใช่ไหมแล้วก็ตีโอ้หลายสูตรจังวะเพื่อน <laughs> แจกตังค์ท่านผู้ชม <laughs> แล้วเปิดเดี๋ยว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  ไอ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 หลังๆเนี่ยรู้สึกเหมือนจะไม่ใช่แล้ว มาตีบวกแม่งเปิดเลย <laughs> ตีบวกแล้วเปิดสูตรไหนวะเนี่ยนี่ย้าย channel แล้วใช่ปะ โอเคเปิดแม่งเลย สักสักห้านะ จะได้บวกห้าพอดี บวกหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยเกลือว่ะเพื่อนเกลือว่ะ เกลือว่ะ เริ่มเกลือแล้วเนี่ย เอาดีๆ เอาสูตรดีๆ เอาเอาคนที่บอกสูตรเดิมมา คนที่บอกปิดเกมแล้วเปิดเลยเหรอ ยังไงวะแบบเข้ามาแล้วก็เปิดเลยใช่ไหมเอาใหม่เอามาลองสูตรนี้ลองสูตรนี้ ลองสูตรนี้ สวัสดีทุกคนนะผม ถ้าชอบก็รบกวนกดกดติดตามผู้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจมากๆก็บอกสูตรมาเลยครับผม <laughs> เปิดเลย เปิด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  เอากล่องหายชิบหาย เอ้ย มันต้องมา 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 เอ้ยแม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย แล้วปัญหาคือแบบกล่องมันไม่มีแล้วอ่ะเพื่อน อือหือ อือหือหมด ขนทอง โอเค อัพเสร็จ ติดแล้วก็ตีเลย แหกก็ตีครับผม ไอ้สัตว์ <laughs> สั่งเวยไปแล้วหนึ่งอันครับผม สั่งเวยไปแล้วหนึ่งอันเราต้องได้ของดีนะ เราสั่งเวยไปแล้วอ่ะ สิบอันทีละอันนี้มันต้องได้ของดีครับผม มันต้องมา มันต้องมา เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยสูตรนี้ไม่ work ว่ะ เฮ้ยสูตรนี้แม่งไม่ได้ว่ะเพื่อน เฮ้ยไหนๆก็มาแล้วเอาให้หมดไปสิบกล่องไปสูตรนี้ มันมันสั่งเวยไปแล้วไง มันสั่งเวยไปแล้วไง <laughs> ไอ้ชิบหายอุ้ยสูตรสูตรใครอ่ะ สูตรใครปรับตังค์ได้ปะผมขอปรับตังค์ได้ไหมสูตรสูตรใครตีบวกเมื่อกี้ บับบับ บับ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 ครับผม ห้ากล่องนะ ระหว่างที่บัฟยังมีเวลานะครับผม สองอุ้ยเชี่ยไม่เกลือน่าจะหยุดนะจริงๆแล้วอ่ะ ควรจะหยุดนะ <laughs> ควรจะหยุดเนาะโอ้โหเพื่อน โอ้โหเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยหมดแล้วหมดแล้วสองสี่ห้าหมดแล้วหมดแล้ว สูตรนี้หมดแล้วสูตรนี้หมดแล้วสูตรสุดท้ายสูตรสุดท้ายเฮ้ยเฮ้ยต้องต้องเปิดตีเผลอใช่ไหมตีเผลอเดี๋ยวเดี๋ยวเออเนียนๆไปก่อนเราเราคุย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 เล่นๆไปนะ เออเนี่ยผมว่าวันนี้อากาศเย็นดีนะผมอากาศเย็นดีนะผม <laughs> มันเกี่ยวอะไรกันวะอากาศเย็นดีเนาะเนี่ยแนวสิบสามนี้ก็ ก็โอเคนะเฮ้ยมาทำอะไรกันดีวะเอ้ยไอมอนตัวนี้มันยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวไปตีมันหน่อยดิไปตีมันตอนนี้หน่อยดิเฮ้ยตีมันดิ อ่าตีมันตีมันอ่ะตะตะทีเผลอครับผมทีเผลออืมทีเผลอไม่ได้ว่ะทีเผลอไม่ได้ว่ะเฮ้ยไอมอนมอนนี้มันสวยๆดีนะ มอนมอนนี้มันได้อยู่มอนนี้ได้อยู่เฮ้ย <laughs> มันอะไรวะเนี่ยเอ้ยเจ๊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 โอ้ยโอ้ย เฮ้ยทีเผลออีกแล้วทีเผลออีกแล้วอืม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 มาดิมึงเปิดตรงหน้าตรงตาไปเลย อืมลืมบัฟลืมบัฟลืมบัฟเราลืมบัฟ แบตสองครับผมแบตสองแบตสอง <laughs> เอาทุกอย่างแล้ว <laughs> เฮ้ยลืมลืมย้ายย้ายแนวด้วยย้ายแนวด้วย ย้ายแนวย้ายแนวเอาทุกอย่างแล้วตอนนี้เอาทุกอย่างทุกสูตรครับผมทุกสูตร มาใครจะมาฆ่าผมมา อืม โอ้โหกล่องสุดท้าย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  โอ้ย อื้อหือ